ดีนะครับผมเมื่อกี้มันแหลกไปหน่อยมาก
มันหลุดมันหลุดยับ
มันหลุดนะครับ
มันหลุดนะครับเพราะฉะนั้น part ที่มันผิดพลาดผมก็ไม่
จะ พลาดที่ผิดพลาด
part ที่ผิดพลาดผมก็ แบบแค่กระบอก ก็เล่นไปเลย ปิดเสียงลูกกันน้ำมัน อุ้ย
วิ่งโดนทับไปเรียบร้อยนะครับ
คือ part ที่ผิดพลาดผมก็ไม่ลอง YouTube แล้วกัน
นะครับ
อันนี้เป็น part ที่5แล้วนะครับ part ที่5
ครับ อันนี้ก็เป็น part ที่5นะครับ
เอ้ยปาสิ
เปิดเสียงแล้วจะได้เขาจะได้ยินเสียง
ไม่เอาเดี๋ยวชอบโดนลิขสิทธิ์
ไปสิ
ไปอยากไม่อยากตายไม่อยากตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายจะไม่ตาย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 ยิง
ตายเลยยาย เฮ้ย เครื่องมัน
มิ่งยังแหลกเลยไปตาย
เฮ้ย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 
ไปตายไปตาย ไปกระโ
อุ้ยเอือ ตายแล้วนะครับ คือโอ้ยโดนทับ
ยัง ตับรอบสอง
มานะครับ มาเลยใหม่เลยมา1-1นี่ยิงไปทับเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้
ผมได้2นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้2แล้วนะครับ มายิงไปดิ ยิงโอ้ย
มาเลยแม่ง
ยิงไปดิ โอ้ยเอามา
ไอ้ตัน
ตายแล้วนะครับผมตายอีกแล้วครับ
อ่ะครับ
คือ
ผมอัดคลิปอยู่ ไอ้ตันมาเล่นทำไม ไอ้ตันฉันอัดคลิปอยู่
ไอ้ตันอันนั้นดูเฉยๆดูเฉยๆมาอุ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ไป ไอ้นี่ครับ ยิงแม่ง
โอ้
ตายมึงตายมึงตายมึงตายอ่ะ
ยเกือบ โอ้โห
โง่ทับตาย
คือเขาตายนะครับ ผมได้3นะแล้วครับ
What the fuck
ตอนนี้ผมได้3นะครับ ยิงไป
ปิ้ว
ยิงไปเดี๋ยวเขาไปดูกดไลค์ให้
อย่า ไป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  ยิงแม่ง
ว้าย เกือบโดน วิ่งไปสิไปสิ ไหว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 
ไว้มาแกสิยัง
ได้
ไอ้กูรีบไปก่อนรีบไป ไป
เย้ไปไปไป โอ้เรียบร้อยครับ
อ้าวกูเองนะ
ผมว่า จะฆ่าให้ตายเลยครับ
โอ้ย
ผมได้ เท่าไหร่วะ ได้4แล้วมั้ง ผมได้4เขาถึงจะได้ 2ครับ
เครื่องผมแหลกมากเครื่องผมแหลก
เครื่องมันแหลกอะครับทุกคน
มันมีโฆษณาอีกแล้วครับขอตัดก่อนตัด
ตัดคลิปก่อนนะครับบนโฆษณา
PUBG Mobile PUBG Mobile โอเคนะครับ เมื่อกี้ช่างมันเถอะครับ PUBG Mobile อย่าลืมไปเล่นนะครับ โอ้โหสามสปอนเซอร์
ไม่ต้องเล่นนะมันก็ไม่สนุกหรอก
เล่นเถอะ
จะเล่นหรือก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ
เราอยากให้โดน PUBG ฟ้องตายนะ PUBG ฟ้องตายเนี่ย ไปให้เขาไม่เล่นขนาดนั้น
มาครับเล่นต่อ
แล้วมีโฆษณามาอีกแล้วครับ มีโฆษณามาครับ
คือเวลาเปิดเน็ตแล้ว
โฆษณาแม่งมาเต็มอ้อยังไม่มา
เอามาแล้วมาแล้วเอา
ปลาใส่ไข่แม่งครับ
อุ้ยตายนะครับ
ได้
ผมนี่มันแบบ
กากยอกง่อย
กากากแต่ผมก็ได้4แล้วนะครับเขาเพิ่งจะได้3มา เอาไม่ มันลื่นนะ
เดี๋ยวขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน